ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับเครื่องดื่มยามเช้าที่ช่วยล้างไตและปกป้องไตให้ทำงานดีขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งเครื่องฟอกไต หลายคนอาจไม่รู้ว่าการดูแลไตไม่ใช่เรื่องซับซ้อนและไม่จำเป็นต้องรอจนไตเสื่อมแล้วค่อยเริ่มดูแลความจริงคือเราสามารถปกป้องไตได้ง่ายๆจากสิ่งที่เราดื่มทุกเช้า ไตของคุณต้องทำงานหนักทุกวันเพื่อขับของเสียออกจากร่างกายโดยไม่บ่นสักคำแต่หากเรายังคงละเลยและปล่อยให้สารพิษสะสมมากขึ้นทุกวันสุดท้ายแล้วเราจะต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายมหาศาลจากการฟอกไตและคุณภาพชีวิตที่ลดลงอย่างน่าใจหายข่าวดีคือเพียงแค่เปลี่ยนเครื่องดื่มยามเช้าเพียงเล็กน้อยก็สามารถช่วยไตของคุณให้แข็งแรงขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ ในวิดีโอนี้เราจะเผยเคล็ดลับเครื่องดื่ม 8 ชนิดที่ทั้งราคาประหยัดวัตถุดิบหาได้ง่ายและที่สำคัญคือมีงานวิจัยรองรับว่าช่วยปกป้องไตลดการสะสมของสารพิษและยังช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคไต ในระยะยาวได้จริงใครที่กำลังกังวลเรื่องสุขภาพไตหรือมีปัญหาความดันเบาหวานและต้องการหลีกเลี่ยงการฟอกไตห้ามพลาดวิดีโอนี้โดยเด็ดขาดเพราะสิ่งที่คุณดื่มในตอนเช้าอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดที่ช่วยรักษาไตของคุณไปอีกหลายสิบปี 1. น้ำมะนาวผสมน้ำผึ้ง เครื่องดื่มยามเช้าสุดกระปรี้กระเปร่านี้ทำได้มากกว่าการปลุกคุณแค่บีบมะนาวครึ่งลูกลงในน้ำอุ่นคุณกำลังละลายนิ่วในไตก่อนที่มันจะก่อตัวนิ่วเหล่านั้นที่อาจนำคุณไปสู่เก้าอี้ฟอกไตในอนาคต ไม่ใช่แค่เปรียบเปรยนะแต่เป็นการละลายจริงๆน้ำมะนาวมีกรดซิตริกและไฮดรอกซีซิเตรต สารประกอบที่ช่วยป้องกันแร่ธาตุไม่ให้ก่อตัวเป็นนิ่วอันเจ็บปวด ในปี 2021 มีการศึกษาคนไทย 203 คนที่เคยผ่านประสบการณ์นิ่วในไตพบว่าผู้ที่ดื่มน้ำมะนาว 60 มิลลิลิตรวันละ 2 ครั้งมีโอกาสเกิดซ้ำน้อยกว่ามาก วิตามินซีในมะนาวทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์แรงช่วยปกป้องเซลล์ไตจากสารพิษ ในแต่ละวันโพแทสเซียมธรรมชาติช่วยรักษาสมดุลโซเดียมสนับสนุนความดันโลหิตให้ปกติซึ่งความดันสูงคือสาเหตุอันดับ 2 ของการต้องฟอกไตการทำกิจวัตรปกป้องไตยามเช้านี้จึงแสนง่ายดาย บีบมะนาวสดครึ่งลูกลงในน้ำอุ่น 8 ออนซ์อุณหภูมิประมาณน้ำชา 60-65 ซี ไม่ใช่น้ำกาแฟใส่น้ำผึ้งดิบ 1 ช้อนโต๊ะเพื่อความหวานและเอนไซม์ดีท็อกเคล็ดลับที่แม่ไทยหลายคนรู้ มะนาวอุณหภูมิห้องจะให้น้ำมากกว่ามะนาวแช่เย็น กลิ้งมะนาวบนโต๊ะแล้วกดเบาๆจะช่วยให้น้ำออกง่ายขึ้นสำหรับคนงบน้อยให้คั้นน้ำมะนาวใส่ถาดน้ำแข็งตอนที่มะนาวลดราคาพร้อมป้องกันฟอกไตได้ทุกเมื่อควรใช้หลอดดูดเพื่อปกป้องเคลือบฟันหรือบ้วนปากด้วยน้ำเปล่าหลังดื่ม ถ้าคุณมีปัญหาแสบกระเพาะน้ำมะนาวอาจไม่เหมาะยามเช้า แต่สำหรับคนส่วนใหญ่ กิจวัตรอ่อนโยนนี้สำคัญเหมือนการแปรงฟันเครื่องดื่มเช้าหอมหวานชื่นใจแต่เครื่องดื่มถัดไปสู้การอักเสบมากว่า 5,000 ปี 2. ชามินเขียว ต่างจากกาแฟที่ปลุกไตอย่างรุนแรงชาเขียวกล่าวสวัสดีอย่างนุ่มนวล เริ่มต้นเบาๆที่อาจช่วยให้ไตแข็งแรงห่างไกลเครื่องฟอกไต ชาเขียวมี EGCG คาเทชิน สารทรงพลังที่ปกป้องเนื้อเยื่อไต จากการอักเสบสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ เหมือนทีมงานเฉพาะทางที่กำจัดอนุมูลอิสระ ซึ่งโจมตีเซลล์ไต และผลักดันให้ไตเสื่อมช้าๆมิ้นเองก็ช่วยลดการอักเสบของไตด้วยสารธรรมชาติที่สดชื่นถูกใจคุณยามเช้า งานวิจัยปี 2019 พบว่า EGCG ในชาเขียว มีแนวโน้ม ช่วยป้องกันโรคไตเรื้อรัง โดยปริมาณที่เหมาะสมคือ 3-4 ถ้วยต่อวันในการชงชาให้มีพลังต้มน้ำให้ร้อนประมาณ 70-80 ซีใส่ใบมิ้นท์สด 5-6 ใบในถ้วยชาเขียวคุณภาพดี อย่าใช้น้ำเดือดเพราะจะทำลายคาเทชินที่ต้องการปล่อยให้ชาแช่ไว้ 3-5 นาทีระหว่างที่คุณเตรียมตัวตอนเช้าอย่าลืมว่าชาดีต้องมีพื้นที่ให้คลายตัวใบชาหลวง จะให้ประโยชน์มากกว่าชาถุง และนี่คือเคล็ดลับประหยัด ปลูกมิ้นท์ในกระถางเล็กๆที่ขอบหน้าต่างหนึ่งต้นก็ได้ดื่มทั้งฤดู ถ้าคุณรู้สึกว่าชาเขียวรสฝาดเกินไปให้เริ่มจากชาเขียวมะลิที่นุ่มกว่าลิ้นของคุณจะปรับได้ สิ่งที่เคยแรงไปเมื่อสัปดาห์ก่อน จะพอดีในสัปดาห์นี้สำหรับครอบครัวทำเวอร์ชั่นเจือจางให้เด็กๆชอบ พวกเขาได้รับการปกป้องไต โดยไม่รู้สึกว่ากำลังกินยา ถ้านี่ช่วยได้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะมันเป็นสัญญาณว่าควรทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อ 3. น้ำแตงกวาลาม บางครั้งยาที่ดีที่สุดมาในรูปเครื่องดื่มเย็นสดชื่น แบบที่ปลุกความรู้สึกคุณในยามเช้าพร้อมกับปกป้องไต แตงกวามีน้ำถึง 96% ให้ความชุ่มชื้นอย่างอ่อนโยน พร้อมสารธรรมชาติ ที่เป็นยาขับปัสสาวะอ่อนๆต่างจากยารุนแรงแตงกวากระตุ้นการขับของเสียโดยไม่ทำลายเซลล์ไต คือการสนับสนุนที่อ่อนโยน ช่วยป้องกันไตเสื่อมสะสม ที่จะนำไปสู่ฟอกไต มะนาวลามเพิ่มซิเตรตสารเดียวกับในมะนาวที่ช่วยต้านนิ่วในไตแต่รสชาติแตกต่างที่หลายคนว่าสดชื่นกว่าน้ำมะนาว เมื่อรวมกันแล้วจะสร้างน้ำด่างที่ช่วยเติมความชุ่มชื้น ที่ช่วยปรับสมดุลค่า pH ทำให้ไตของคุณทำงานง่ายขึ้นทุกวันงานวิจัยพบว่าแตงกวาทำหน้าที่เป็นยาขับปัสสาวะตามธรรมชาติ ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอย่างคิวคอบิทาซินและโควเซทินที่ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายอย่างอ่อนโยน โดยไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรง การทำเครื่องดื่มเย็นสดชื่นในตอนเช้านี้ง่ายมากๆ เพียงคั้นแตงกวาครึ่งผล ถ้าไม่ใช่ออร์แกนิก ควรปอกเปลือกก่อนเติมน้ำมะนาวครึ่งลูกแล้วราดด้วยน้ำโซดาฟองฟูจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น เคล็ดลับประหยัดเงิน ทำน้ำแข็งแตงกวา โดยปั่นแตงกวากับน้ำใส่ถาดน้ำแข็งแล้ว เติมในน้ำเปล่าตลอดวัน ดื่มน้ำให้เพียงพอช่วยเสริมการทำงานของไตได้ตลอดวันรสจืดเกินไปใช่ไหม เติมเบอร์รี่เพื่อความหวาน จากธรรมชาติ โดยไม่เพิ่มน้ำตาลหรือเติมใบสะระแหน่เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระสำหรับครอบครัวน้ำแตงกวากลายเป็น น้ำโซดาเพื่อสุขภาพ ที่เด็กๆขอเองเก็บแตงกวาในตู้เย็นโดยห่อฟอยล์จะกรอบได้นานถึง 2 สัปดาห์นานกว่าการเก็บในถุงพลาสติก ทุกหยดคือการลงทุนเล็กๆ เพื่อให้ไตทำงานได้เองไม่ต้องพึ่งเครื่องฟอกไตน้ำแอปเปิลอบเชยแอปเปิลวันละผลช่วยห่างหมอ และถ้าเพิ่มอบเชยอาจช่วยห่างไตเทียมน้ำแอปเปิลสด ให้โพลีฟีนอลและไฟเบอร์ลดภาระไต สนับสนุนการย่อยและควบคุมน้ำตาลในเลือด เมื่อระบบย่อยดีไตก็ไม่ทำงานหนักเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันไตเสื่อมช้าๆจนต้องฟอกไตอบเชยช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดและมีกลิ่นหอมชวนตื่นเช้าเบาหวานเป็นสาเหตุหลักของไตวายที่ต้องฟอกไตอบเชยในเครื่องดื่มตอนเช้าคือกรอบป้องกันไต โพลีฟีนอลจากแอปเปิลและฟลาโวนอยด์จากอบเชยสร้างการสัมฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่งกว่าทานเดี่ยวๆวิธีทำเครื่องดื่มนี้ก็ง่ายแค่ผสมน้ำแอปเปิลสด1ถ้วยกับผงอบเชยศรีลังกาเศษ1/4ช้อนชาใส่น้ำแข็งคั้นจากแอปเปิลทั้งเปลือกจะได้สารอาหารครบ แอปเปิลเขียวมีน้ำตาลน้อยกว่าแดงเคล็ดลับ ทำน้ำแข็งแอปเปิลลอบเชยปั่นแล้ว แช่แข็งหย่อนลงน้ำเมื่ออยากบำรุงไตดื่มแล้วเหมือนกินพายแอปเปิลแบบไม่รู้สึกผิด อบเชยศรีลังกาแพงกว่าแบบทั่วไปแต่คุ้มค่าเพราะอบเชยธรรมดามีสารทำร้ายตับหากทานบ่อย ขณะที่ศรีลังกาปลอดภัยและได้ประโยชน์รสหวานปนเผ็ดเบาๆและสูตรถัดไปจะเน้นการบำรุงไตแบบเข้มข้น ช็อตน้ำแครอทขิงคิดซะว่าเป็นมัลติวิตามินยามเช้าที่ดีกว่าวิตามินเม็ด ช่วยให้ไตแข็งแรงไม่ต้องฟอกไตน้ำแครอท ให้เบต้าแคโรทีนเปลี่ยนเป็นวิตามินเอสารต้านอนุมูลอิสระที่ปกป้องเซลล์ไตจากความเครียดออกซิเดชันซึ่งเป็นตัวการเร่งไตเสื่อม ขิงสดเติมสารจินเจอรอลและโชเจสที่ลดการอักเสบเรื้อรังงานวิจัยพบว่าคนดื่มขิงทุกวันไตมีค่าดีขึ้นช่วยห่างไตเทียมได้ความพิเศษคือความเข้มข้น คุณจะได้สารบำรุงไตในปริมาณสูงแค่ไม่กี่ออนเหมาะกับเช้า เร่งรีบวิธีทำง่ายมากคั้นน้ำแครอทขนาดกลาง2หัวกับขิงสดครึ่งนิ้วไม่มีเครื่องคั้นก็ปั่นกับน้ำแล้วกรอง เติมมะนาวเพิ่มซิเตรตและรสเปรี้ยวสดชื่นเคล็ดลับ เริ่มขิงน้อยๆก่อนมือใหม่เริ่มที่เศษ1/4นิ้วพอชินค่อยเพิ่มหวานไม่พอก็เติมแอปเปิลช่วยประหยัดเงินและได้ความสดใหม่ แครอทราคาถูกกว่าชนิดเบบี้แครอทและเก็บได้นานขึ้นในตู้เย็นควรซื้อออร์แกนิกเพราะเป็นรากดูดสารเคมีง่ายเครื่องดื่มนี้กลายเป็นน้ำซุปเปอร์ฮีโร่ ให้ครอบครัวดื่มง่ายแถมบำรุงไตผักสามัญกลับมีพลังบำบัดเหลือล้น น้ำเซเลอรี่กับมะนาวเซเลอรี่เคยเป็นแค่เครื่องเคียงแต่แท้จริงคือทองคำเหลวสำหรับไตในกิจวัตรตอนเช้าช่วยป้องกันการต้องฟอกไตเซเลอรี่ทำหน้าที่เป็นยาขับปัสสาวะช่วยสลายนิ่วและป้องกันนิ่วใหม่ไม่เหมือนยารุนแรงเซเลอรี่ช่วยขับสารพิษอย่างนุ่มนวลและมีเอพิเจนินช่วยป้องกันการอักเสบและความเครียดออกซิเดชันที่ทำร้ายไต จุดเด่นคือช่วยปรับสมดุลกรดด่างยิ่งอายุมากเลือดจะเป็นกรดมากขึ้น ทำให้ไตทำงานหนักขึ้นน้ำเซเลอรี่ช่วยลดภาระไตมะนาวเติมซิเตรตและวิตามินซีช่วยปกป้องเซลล์ไต ทั้งคู่สร้างน้ำเติมพลังบำบัดที่ทั้งชุ่มชื้นและบำรุงอวัยวะให้ไตทำงานได้เองโดยไม่พึ่งเครื่องฟอกไตวิธีทำคั้นเซเลอรี่สด4ก้านเติมน้ำมะนาวครึ่งลูกโรยเกลือทะเลเล็กน้อยเลือกเกลือหมาลายันหรือเกลือเคลติกช่วยบำรุงไตต่างจากเกลือขาวที่มีแต่โซเดียมล้วนๆไม่มีเครื่องคั้นปั่นเซเลอรี่กับน้ำน้อยๆแล้วกรองผ่านผ้าขาวเก็บเซเลอรี่ในฟอยล์จะสดกรอบนาน2สัปดาห์ใบเซเลอรี่ก็มีสารอาหารเข้มข้นและรสเผ็ดเล็กน้อยรสเขียวเกินไปใช่ไหม เริ่มครึ่งเซเลอรี่ครึ่งแตงกวาก่อนแล้วค่อยๆ เพิ่ม บางคนเติมแอปเปิลเล็กน้อยให้รสหวานธรรมชาติ กลายเป็นน้ำเขียวสุขภาพเหมือนร้านแพงๆดื่มน้อย แต่สม่ำเสมอดีกว่าดื่มครั้งละมากๆ การดูแลไตทุกวันช่วยลดโอกาสต้องฟอกไตสนใจงานวิจัยไหม ลิงก์งานวิจัยทั้งหมด อยู่ในคำอธิบายด้านล่างค่ะ ชาเขียวเบอร์รี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อภูมิปัญญาการรักษาโบราณพบกับวิทยาศาสตร์ โภชนาการล้ำสมัย และอาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้ไตของคุณทำงานได้อย่างเป็นอิสระ โดยไม่ต้องพึ่งเครื่องฟอกไตชาเขียวมีสารคาเทชินที่ปกป้องไต ขณะที่เบอร์รี่รวมมอบสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารที่ให้สีสันแก่เบอร์รี่และปกป้องไตจากการอักเสบอย่างทรงพลัง เมื่อรวมกันพวกเขาสร้างกิจกรรมต้านอนุมูลอิสระแบบเสริมแรง ที่ทรงพลังกว่าการใช้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งทำงานเพื่อรักษาการทำงานของไตให้ดีอยู่เสมอจนไม่ต้องพึ่งฟอกไตงานวิจัยพบว่าคนที่ดื่มชาเขียว และกินเบอร์รี่เป็นประจำมีตัวชี้วัดการทำงานของไตที่ดีกว่ามาก ตัวเลขที่ช่วยให้คุณไม่ต้องไปฟอกไต พิธีกรรมนี้ทำให้การปกป้องไตกลายเป็นของว่างแสนอร่อยน้ำตาล จากผลไม้ตามธรรมชาติ ให้พลังงานอย่างอ่อนโยน โดยไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงจนเครียดต่อไต ขณะที่ชาให้ความสดชื่นอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ทำให้ใจสั่นในการสร้างพลังต้านอนุมูลอิสระนี้ชงชาเขียว ตามวิธีที่กล่าวไว้ก่อนหน้าจากนั้นเติมเบอร์รี่รวมเศษ1/4ถ้วย ใช้สดหรือแช่แข็งก็ได้ สตรอเบอรี่บลูเบอรี่และราสเบอรี่แต่ละชนิด ให้สารปกป้องแตกต่างกันเคล็ดลับประหยัด ซื้อเบอร์รี่แช่แข็งออร์แกนิก เป็นจำนวนมากเมื่อมีโปรโมชั่นเบอร์รี่แช่แข็งทำหน้าที่เหมือนก้อนน้ำแข็งธรรมชาติ ช่วยทำให้ชาเย็นถึงอุณหภูมิที่เหมาะสม พร้อมปล่อยสารปกป้องไตเบอร์รี่แช่แข็งออร์แกนิกมักราคาถูกกว่าผลไม้สดทั่วไป รำคาญเมล็ดเบอร์รี่ไหม กรองหลังชง 5 นาที คุณจะเสียไฟเบอร์แต่ยังได้ประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระสำหรับกระตุ้นยามเช้าสีม่วงแดงสวยงามนี้บ่งบอกถึงแอนโทไซยานินที่ทรงพลัง ซึ่งช่วยสนับสนุนอวัยวะที่เมื่อแข็งแรงจะช่วยให้ไม่ต้องเข้ารับการฟอกไตในอนาคต ชาน้ำผึ้งรากแดนดิไลออนนี่คือเรื่องขำที่อาจเปลี่ยนการดูแลสนามหญ้าของคุณในวันหยุดสุดสัปดาห์ วัชพืช ที่คุณถอนออกไปตลอดนี้จริงๆ แล้วกำลังช่วยปกป้องไตของคุณไม่ให้ต้องพึ่งเครื่องฟอกไตมาตลอดรากแดนดิไลออน ช่วยสนับสนุนการทำงานของไตมากว่า 2,000 ปีและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ยืนยันสิ่งที่หมอพื้นบ้านรู้กันดี พืชเรียบง่ายนี้มีสารที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของไตอย่างอ่อนโยน ช่วยขจัดสารพิษสะสม ซึ่งการสะสมนี้เมื่อเวลาผ่านไปจะทำให้ไตล้มเหลว และต้องพึ่งฟอกไตสารสขม ใช่รสขมจริงๆ กระตุ้นตับและไตให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมให้ความรู้สึกตื่นตัวในตอนเช้า ให้คิดว่ารสขมนี้เป็นสัญญาณจากธรรมชาติว่าการรักษาที่จริงจังกำลังเกิดขึ้น เพื่อสนับสนุนอวัยวะที่ช่วยคุณมาหลายสิบปีงานวิจัยแสดงว่าแดนดิไลออนทำหน้าที่เป็น ยาขับปัสสาวะอ่อนโยน ช่วยเพิ่มการขับปัสสาวะและขจัดสารพิษ โดยไม่ทำให้แร่ธาตุจำเป็นลดลงเหมือนยาขับปัสสาวะที่แพทย์สั่ง ไตของคุณได้รับการช่วยเหลือโดยไม่ถูกบังคับให้ทำงานหนักเกินไปจนเสี่ยงแก่การเสื่อมสภาพวิธีทำเครื่องดื่มชำระล้างแบบดั้งเดิมนี้ให้ชงรากแดนดิไลออนแห้ง 1-2 ช้อนชากับน้ำเดือด 10 นาทีเริ่มจาก 1 ช้อนชาถ้าคุณไม่เคยดื่มรสขมมาก่อน รสชาตินี้จะค่อยๆ ปรับตัวได้เองเมื่อเวลาผ่านไปเติมน้ำผึ้งดิบ 1 ช้อนโต๊ะเพื่อปรับรสขม และเพิ่มเอนไซม์ช่วยล้างสารพิษ ยิ่งแช่นานรสชาติก็จะเข้มข้นขึ้นบางคนชอบแช่แค่ 5 นาทีแบบเบาๆสำหรับกิจวัตรตอนเช้าบางคนต้องการ 15 นาที เพื่อความเข้มข้นแบบยาฟังร่างกายของคุณ และปรับตามความเหมาะสมถ้าคุณแพ้ดอกเดซี่เบญจมาศหรือพืชในวงอัสเทเรซีควรเลี่ยง และถ้ามีปัญหาถุงน้ำดีควรปรึกษาแพทย์ก่อน ยารักษาฟรีที่ปลูกได้ในสวนหลังบ้าน เก็บรากแดนดิไลออนที่ปลอดสารเคมีในฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งสารออกฤทธิ์เข้มข้นที่สุดล้างให้สะอาดและตากแห้งเพื่อช่วยสนับสนุนไตได้ตลอดปี การนำไปใช้จริงการทำเครื่องดื่มเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรตอนเช้า ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตทั้งหมด เริ่มจากเครื่องดื่มที่คุณชอบที่สุด รสชาติสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ ดื่มติดต่อกันเป็นเวลา1 สัปดาห์สังเกตว่าร่างกายตอบสนองอย่างไรแล้ว ลองเพิ่มอีกตัวเลือกเพื่อความหลากหลายสิ่งสำคัญที่ควรรู้ ขิงและขึ้นฉ่าย สามารถเพิ่มฤทธิ์ยาละลายลิ่มเลือดแดนดิไลออนอาจมีปฏิกิริยากับยาลดความดันโลหิตชาเขียวอาจรบกวนการดูดซึมธาตุเหล็ก หากคุณรักษาโรคโลหิตจาง เรื่องงบประมาณส่วนผสมทั้งหมดสำหรับเครื่องดื่มทั้ง 8 ชนิดนี้มีค่าใช้จ่ายประมาณ 25-30 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถูกกว่าค่ารักษาฟอกไต เป็นจำนวนหลายแสนซื้อผักผลไม้ตามฤดูกาลเมื่อมีปริมาณมาก และราคาถูกแช่แข็งน้ำมะนาว และน้ำมะกรูดในถาดน้ำแข็งปลูกสะระแหน่ และสมุนไพรบนขอบหน้าต่างเก็บชาชง และเครื่องเทศแห้งตอนมีโปร การจัดการเวลาเป็นเรื่องง่ายด้วยการเตรียมในวันอาทิตย์ล้างและหั่นผักแบ่ง ส่วนผลไม้แช่แข็งจัดเก็บถุงชาการเตรียมตอนเช้า จะใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเมื่อส่วนผสม พร้อมสำหรับวันที่ยุ่งให้เก็บถุงชาคุณภาพดีไว้สำรอง อาจไม่สมบูรณ์แบบแต่ดีกว่าทางเลือกที่ทำร้ายไตมาก การปรับรสชาติช่วยให้ทุกคนในครอบครัวได้ประโยชน์ถ้าขมเกินไปเติมน้ำผึ้งหรือแอปเปิลรสเข้มเกินไปเจือจางด้วยน้ำรุ่นสำหรับเด็กใช้รสชาติอ่อนและผลไม้มากขึ้นเป้าหมายคือความสม่ำเสมอไม่ใช่การฝืนทนรสชาติที่ไม่ชอบ ก่อนจากกันวันนี้จากช่องฉลาดในวัยชราเราอยากถามทุกคนว่าจากวิดีโอนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการดูแลไตของตัวเอง เครื่องดื่มชนิดไหนที่คุณรู้สึกประทับใจ และคิดว่าจะลองนำไปใช้ในชีวิตประจำวันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวเบอร์รี่ที่มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์สูงหรือชาน้ำผึ้งรากแดนดิไลออนที่ช่วยขจัดสารพิษในร่างกายทุกเครื่องดื่มที่เราแนะนำในวันนี้ล้วนแล้ว แต่สามารถช่วยเสริมสุขภาพไตให้แข็งแรงได้จริง เราอยากชวนคุณแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ว่า ข้อคิดหรือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้คืออะไร และคุณจะเริ่มต้นจากเครื่องดื่มชนิดไหนเป็นอันดับแรก การแชร์ประสบการณ์ของคุณอาจช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ที่กำลังมองหาวิธีดูแลสุขภาพไตเหมือนกัน และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ได้สาระความรู้และรู้สึกว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณและคนในครอบครัวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆที่เราจะนำมาฝากในครั้งต่อไป